สวัสดีค่ะ สินค้าเข้าใหม่มาแล้วนะ นั่นก็คือเครื่องอบแห้งผลไม้นั่นเองนะคะ ยี่ห้อ Morphy richards นะ เดี๋ยวเรามาดูกันรอบนอกเลยว่าเป็นยังไง เป็นสีน้ำเงินเรียบหรู แน่นอนค่ะ ด้านหลังมีที่ระบายพัดลมให้คุณลูกค้าด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้มีพัดลมมาให้คุณลูกค้าแน่นอนค่ะ ด้านล่างเป็นแบบนี้เลยนะ มีที่กันลื่นมาให้ถึงสี่มุมเลยนะคะ ไม่เคลื่อนที่เลยนะน้องตัวนี้ เปิดมาด้านในเป็นแบบนี้เลยนะ ลูกค้าสังเกตเลยว่ามีพัดลมด้านในแน่นอนนะ อีกอย่างเขาแถมถ่านมาให้คุณลูกค้าแน่นอนค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปหาซื้อเลยนะ ถึงสี่ชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูเลยปึ๊บใส่ง่ายมากเลยนะ ตัวถาดเป็นสแตนเลสค่ะ ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน เพราะว่าเป็นสแตนเลส food grade แน่นอนค่ะ นี่เลย ยังไม่พออีก เขาแถมถาดรองมาให้คุณลูกค้าด้วย กันเศษตกด้วย เฮ้ย ดีมาก นี่เลย สามารถอบพริก อบเนื้อ อบใบชา อบเก๊กฮวย อบได้ทุกอย่างเลยนะ ส่วนตัวด้านบนนะ เป็นแบบนี้เลยนะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ถึง สามสิบห้าถึงแปดสิบ องศาค่ะ นี่เลย เราก็ตั้งเวลาได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ข้ามวันข้ามคืนยังได้นะ นี่เลย ส่วนตัวปลั๊กนะ ตัวนี้เป็นปลั๊กจีนนะคะ แต่บอกเลยว่าเราแถมปลั๊กแปลงให้คุณลูกค้าแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจพิมพ์สนใจด้านล่างได้เลยนะ จะได้ไปในราคา สองพันเก้าสิบเก้า บาท ค่าส่งเพียง สามสิบเก้า บาทนะ ใครสนใจพิมพ์เข้ามาได้เลย